สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันศุกร์ที่ หก เดือน สิบเอ็ด พศหกสาม นะคะ สูตรที่จะมาแนะนำก็คือสูตรที่ สิบ นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สามตัวนี้เป็นสามตัวบน สองตัวนี้เป็นสองตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมานะคะ สูตรที่ สิบ จะใช้ สาม ตัวบนหลัก สิบ ก็คือ สี่ บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ เจ็ด นะคะ เอา สี่ บวก เจ็ด นะคะ รอบที่ แปด ออก แปด สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด นะคะ ก็เอา สาม ตัวบนหลัก สิบ ก็คือ สี่ บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ เจ็ด สี่ บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ใครไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถจดลงในกระดาษก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถเช็คได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าแอดมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง สูตร ก็จะสามารถเช็คได้ว่าสูตรไหนมันเข้ามันหลุด มันกำลังเดินอยู่ หรือบางครั้งมันก็สูตรนี้อาจจะเข้าสองหลักก็มีพร้อมกันก็มีนะคะ รอบที่สิบ สูตรที่สิบนะคะ เราคำนวณแล้วได้ สิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ หนึ่งแล้วก็สอง สาม สี่ ห้า ช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อนนะคะ ว่ามันเข้าที่หลักไหน รอบที่เก้าออก สี่ สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ สี่เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางนะคะ สองเข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้ นะคะ ห้าเข้าไหมคะ ห้าเข้า ศูนย์เข้าไหมคะ ไม่เข้า รอบที่สิบ เอารอบที่เก้ามาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักสิบก็คือสี่บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือศูนย์ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่นับเพิ่มนะคะ สี่แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สิบออกหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หก สี่เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ หนึ่งเข้าไหมคะ ไม่เข้า ห้าเข้าไหมคะ เข้า หกเข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ ต่อไป รอบตอนนี้มีอยู่สองหลักนะคะที่เข้านะคะ เช็คอีกสักรอบ รอบที่สิบเอ็ดเอารอบที่สิบมาคำนวณนะคะ สี่บวกหกเท่ากับ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือศูนย์นะเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่สิบเอ็ดออกสาม ห้า สอง หนึ่ง เก้า ห้าเข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้า หนึ่ง เข้าไหมคะ เข้า เก้า เข้าไหมคะ ไม่เข้า อ่า เหลืออยู่หลักเดียว เห็นไหมคะว่าเข้าอยู่ที่สองตัวล่างรูดหน้านะคะ เราก็ลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้าเลย แต่ตัวอื่นเราก็เช็คไว้เพื่อดูทิศทางนะคะ ต่อไปรอบที่สิบสอง เอารอบที่สิบเอ็ดมาคำนวณนะคะ ห้าบวกเก้าหรือเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ เอาแค่หลักหน่วยก็คือสี่นะเพิ่มเป็นห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สิบสองออกเก้า สอง สาม สี่ สอง เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้า สี่นะคะ เข้า สองเข้าไหมคะ ไม่เข้า สามไม่เข้า สองไม่เข้า เข้าอยู่หลักเดียวเลย ต่อไปรอบที่สิบสาม เอารอบที่สิบสองมาคำนวณนะคะ สองบวกสองเท่ากับสี่นะเพิ่มเป็นห้า หก เจ็ด แปด รอบที่สิบสามออกสอง ห้า สาม สี่ เจ็ด เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้า สี่เข้าไหมคะ เข้านะคะ ห้าเข้าไหมคะ เข้านะคะ ทำสีแดงไว้ สามไม่เข้า เจ็ดเข้า แต่ว่าเข้าสุดก็คือเข้าติดกันทุกรอบเลยก็คือสองตัวล่างรูดหน้านะ ต่อไปรอบที่สิบสี่เอารอบที่สิบสามมาคำนวณห้าบวกเจ็ดหรือเจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองนับเพิ่มเป็นสาม สี่ ห้า หก รอบที่สิบสี่ออกสาม สอง สาม สี่ หก หก หกเข้าไหมคะเข้าหกเข้าไหมคะเข้า สามเข้าไหมคะเข้านะคะ สี่เข้าไหมคะเข้า ต่อไปรอบที่ รอบที่สิบห้าเอารอบที่สิบสี่มาคำนวณนะคะสามตัวบนหลักสิบก็คือสาม สองตัวล่างหลักหน่วยก็คือหก สามบวกหกเท่ากับ เก้านับเพิ่มเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามรอบที่สิบห้าออกเก้า สี่ ห้า ศูนย์ สองนะคะเราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้าศูนย์เข้าไหมคะเข้าตัวอื่นเช็คดูเข้าไหมคะไม่เข้าห้าไม่เข้าสองเข้าไหมคะสองเข้านะคะ เริ่มโผล่มาอีกแล้วหนึ่งหลักนะคะก็คือสองตัวล่างรูดหลังเริ่มโผล่เข้ามานะคะแต่เราลงทุนที่สองตัวล่างรูดหน้าก่อนเนาะเพราะว่ามันยังเข้าติดต่อกันอยู่เลยมันยังไม่หลุดต่อไปรอบที่สิบหกเอารอบที่สิบห้ามาคำนวณนะคะ สามตัวบนหลักสิบก็คือสี่บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสอง สี่บวกสองเท่ากับหกนับเพิ่มเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์รอบที่สิบหกออกศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม เก้าเข้าไหมคะเข้า สี่เข้าไหมคะไม่เข้าศูนย์เข้าไหมคะเข้า สามเข้าไหมคะไม่เข้า ต่อไป รอบที่สิบเจ็ดนะคะรอบที่สิบเจ็ดนี้หลุดนะคะหลุดแต่ว่าเราลองเช็คดูมันหลุดเพราะอะไรนะคะรอบที่สิบเจ็ดเอารอบที่สิบหกมาคำนวณนะคะสามตัวบนหลักสิบก็คือสี่บวกสองตัวล่างหลักหน่วยก็คือสาม สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนับเพิ่มเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะรอบที่สิบเจ็ดออกสอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ สองเข้าไหมคะไม่เข้าหนึ่งเข้าไหมคะเข้าสี่เข้าไหมคะสี่ไม่เข้าเลย ก็คือหลุดนะคะ ซึ่งสังเกตเห็นไหมคะ มันจะเป็น เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดแล้วก็เลขหกมันจะเป็นเลขที่เหมือนกันสองตัวแล้วมันก็แล้วแล้วแล้วตัวกลางก็จะมีตัวอื่นมาคั่นนะคะแต่เราไม่รู้ผลล่วงหน้าเนาะรอบที่สิบเจ็ดเราไม่รู้ผลลัพธ์แล้วก็ ยังคำนวณไม่ได้แต่ว่า เราดูว่ามันเข้าติดต่อกันหลายรอบแล้วนะคะเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าแปดรอบติดแล้วนะคะรอบที่เก้าหลุดยี่กี้เขาจะเปลี่ยนสูตรทุกเก้ารอบสิบรอบนะคะยังไงก็ มันก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะก็ ลองเช็คดูนะคะว่ามันเข้าหรือมันหลุดนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ